สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กัวร์ดิโอลายอมรับเออร์ลิงฮาแลนด์ยังไม่พร้อมเล่นให้แมนซิตี้ในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซวันเสาร์นี้ หลังได้รับบาดเจ็บที่เท้า และหวังให้กลับมาช่วยทีมในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก พร้อมยกย่องรอยฮอดสันกุนซือคู่แข่ง เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอมรับว่าฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งทีมชาตินอร์เวย์ยังไม่พร้อมกลับมาช่วยทัพเรือใบสีฟ้า ในเกมที่เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในศึก premierleague วันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม ฮาแลนด์ไม่มีชื่ออยู่ในทีมแมนซิตี้ตั้งแต่เกมบุกไปเฉือนชนะลูตันทาวน์สองต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา หลังมีอาการบาดเจ็บที่เท้าจากเกมแพ้แอสตันวิลล่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นทำให้ต้องลุ้นว่าจะหายทันลงเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในสัปดาห์หน้าได้หรือไม่โดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาเผยในงานแถลงข่าวก่อนเจอคริสตัลพาเลซเอาไว้ว่า เขามาถึงวันนี้เขาจะเข้าไปพบทีมแพทย์ แล้วจากนั้นเราค่อยดูกันต่อไป เขาได้รับการรักษาไปบ้างแล้ว หวังว่าเขาจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียได้ ผมไม่คิดว่าเขาจะพร้อมลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ มันไม่ได้เป็นอาการกระดูกหัก แพทย์บอกว่าเราต้องตรวจดูกันวันต่อวัน หรือสัปดาห์ต่อสัปดาห์เพื่อดูว่าเขารู้สึกอย่างไร พร้อมกันนี้นายใหญ่เรือใบสีฟ้ายังยอมรับการเจอกับคริสตัลพาเลซไม่ใช่งานง่ายแม้ได้เล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมก็ตาม เนื่องจากทีมคู่แข่งมียอดกุนซืออย่างรอยฮอดสันคุมทัพ โดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยากมาโดยตลอด ดังนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอน วิธีการที่พวกเขาตั้งรับมันยอดเยี่ยมมาก รวมทั้งลูกตั้งเตะด้วย มันไม่ใช่งานง่ายเลยในการเจอกับรอยฮอดสันหรือปาทริกวิเอราด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจอกับรอยฮอดสัน เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา รีวิวฟุตบอล premierleague คู่ระหว่างแมนซิตี้พบคริสตัลพาเลซโดยจะทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่สนามเอติฮัดสเตเดียม สำหรับแมนซิตี้แม้จะหืดจับเล็กน้อยในเกมลีกนัดล่าสุด แต่แมนซิตี้ก็สามารถคว้าชัยชนะเหนือลูตันทาวน์ได้สำเร็จหลังบุกไปแซงเอาชนะ สองต่อหนึ่ง พร้อมกับยุติสถิติไม่ชนะใครใน premierleague ไว้แค่สี่นัดเท่านั้น โดยในสัปดาห์นี้แมนซิตี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองอีกครั้ง ด้วยการต้อนรับการมาเยือนหนึ่งในของแสลงสำหรับพวกเขาอย่างคริสตัลพาเลซทีมอันดับ สิบห้า ของตาราง ที่ไม่ชนะใครมาเป็นเวลา ห้า เกมติดต่อกัน เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านแมนซิตี้สำหรับแมนซิตี้หากไม่นับเควินเดบรอยที่จะกลับมาอีกทีหลังปีใหม่แมนซิตี้ก็จะยังไม่สามารถใช้งานปีกตัวจี๊ดอย่างเชเรมี่โดกูรวมไปถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ที่มีอาการบาดเจ็บที่เท้าสำหรับแมนซิตี้หลังจากหมุนเวียนผู้เล่นในเกมกลางสัปดาห์คาดว่าเกมนี้บรรดาตัวหลักจะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งนำมาโดยรูเบนดีอาร์สและนาธานาเก้ที่จะยืนคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟส่วนในแดนกลางโรดี้จะจับคู่กับมานูเอลโอคันชีโดยที่มีฟิลโฟเดนแบร์นาโดซิวาและแจ็คกิลิตทำเกมรุกอยู่ด้านหลังฮูเรียนอัลวาเรสที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้ามากันต่อที่ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนอกจากผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ในเกมที่ผ่านมาคริสตัลพาเลซต้องเสียผู้เล่นตัวหลักไปถึงสี่รายไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างแซมจอห์นสตันเจฟเฟอร์สันเลมาและออสซอนเอดูอาร์ที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงในรายของจอร์แดนอายิวที่ติดโทษแบนการไม่มีแซมจอห์นสตันจะทำให้เกมนี้มือสองอย่างเรมี่แมทธิวได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง ขณะที่ในแดนกลางไซโรดีริวัลจะได้ลงเล่นร่วมกับวิลฮิลและคริสริชาร์ด โดยที่มีไมเคิลโอลิเซ่ เจฟฟี่ชลุป และชองฟิลิปมาเตต้าเป็นสามประสานในแนวรุก มากันต่อที่การคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นแอเดอร์สัน ดารับใช้งานคลายบล็อกเกอร์ รูเบน ดีอาส นาธานาเก้ และยอชโก กวาดิโอ มิดฟิลด์ตรงกลางใช้งานโรดี้จับคู่กับมานูเอลคันชี โดยมี สามประสานในแนวรุกเป็นแบร์นาโดซิลวา ฟิลโฟเดน แจ็คกิลิต โดยมีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นฮูเดน อัลวาเรส มากันต่อที่ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซที่มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นเรมี่แมทธิว โดยแนวรับใช้งานโจเอลวอร์ด โยอาคิมแอนเดอร์เซน มาร์เกฮี และนาธาเนียลคลายแดนกลางใช้งานคริสริชาร์ด วิลฮิล และไจโรลีดิวัล สามประสานในแนวรุกจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่ ชองฟิลิปมาเตต้า และเจฟฟี่ชลูป มากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม การได้พักผู้เล่นตัวหลักจากเกมกลางสัปดาห์อย่างเต็มที่น่าจะทำให้เกมนี้เหล่านักเตะของแมนซิตี้มีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าอาวุธหนักอย่างเชเรมี่โดกูและฮาแลนด์จะไม่พร้อมออกสตาร์ทก็ตาม และเมื่อนำมาบวกกับผลงานในระยะหลังและปัญหาเรื่องการจัดทัพของคริสตัลพาเลซยิ่งชี้ให้เห็นว่าเกมนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่จะจบลงด้วยชัยชนะของทัพเรือใบสีฟ้า มากันต่อที่การคาดการณ์ผลสกอร์คาดว่าแมนซิตี้จะสามารถเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มิเกล กูเตเรส แบ็กซ้ายของคิโรนากำลังตกเป็นเป้าสนใจของสโมสรชั้นนำใน premierleague ทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอล เดริโอสปอร์ตรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแมนซิตี้ของเป๊ปกัวดิโอลาเป็นอีกหนึ่งสโมสรจาก premierleague ที่สนใจเซ็นสัญญากับมิเกล กูเตเรส แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีของคิโรนาคิโรนาทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อในฤดูกาลนี้ และนำผงาดเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าหลังลงเล่น สิบหก เกมแรก นั่นทำให้นักเตะหลายคนของพวกเขาถูกจับตามองจากหลายสโมสรหนึ่งในนั้นคือมิเกล กูเตเรส แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปี มิเกลย้ายจากเรอัลมาดริดมาค้าแข่งกับคิโรนาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าทัพโลบบังโกลจะสามารถซื้อนักเตะกลับคืนสโมสรได้มูลค่า แปด ล้านยูโรก็ตาม แต่ทีมชุดขาวมีทั้งแฟร์กลองแมนดี้และฟรานกลาเซียเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้าย อีกทั้งสโมสรยังมีแผนตามล่าตัวอัลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีของบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีแผนดึงมิเกลหวนคืนถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว อย่างไรก็ตามเรอัลมาดริดยังถือสิทธิ์ในการรับส่วนแบ่งค่าตัวของมิเกลมูลค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีมีค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโร แต่ทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอลหวังเซ็นสัญญาได้มูลค่าต่ำกว่านั้น โดยเฉพาะทีมเรือใบสีฟ้าที่เป็นพันธมิตรกับคิโรนาในฐานะสโมสรในกลุ่มซิตี้กรุ๊ปด้วยกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ